นี่ตาไผ่ตาใหญ่ๆแบบนี้นะผมตาใหญ่ไหมครับเดี๋ยวจะมาตัดตาไผ่ตัดไผ่ให้ดูนะครับมา ตัดแบบไม่ต้องกักเลย นะครับเห็นไหมฮะ อันนี้คือตาใหญ่มากนะครับผมนะครับผม มาต่อ ดูครับ ตาไผ่ข้อไผ่นะครับผมนะครับมา ดูครับ <coughs> เรามาดูเหล็กกัน นะครับ ไม่มีบินนะครับผมดูครับไม่มีบินชัดๆเลยนะครับผมมา ดูลำใหญ่ๆบ้างนะครับไผ่นะฮะ อันนี้เป็นไผ่เหลืองนะครับ ไผ่เหลืองข้อไผ่มาดูกัน ข้อไผ่นะครับพี่ๆลำใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะครับผม ทนแข็งแรงจริงไหมตามที่รีวิวไหมนะผมไม่มีบินนะครับรุ่นนี้นะครับผม เหล็กนะครับผมเป็นเหล็กแมงกานีสความยาวนะครับผมรวมด้าม47เซนสันหนา7มิลใบมีดใหญ่ๆแบบนี้เลยราคาพิเศษนะผมใครสนใจ inbox เข้ามาได้เลยขอบคุณครับ